มาหับเขาออกจากรถ
เออ
ย่างเข้าไปในบ้านกับพี่บุ้มเอ้า
อ้าวจั่งใดจั่งตื่นหูเมียตื่นมาส่งพ่อกับแม่
เอามาติ
เออแม่แม่
โอ้ย มันก็นอนเดี๋ยวนี้แหม่
เออ มาส่งพ่อกับแม่ เอา
อ้าวมันก็ตื่นแต่มาส่งมานี่
จากเหลือมันตื่นเอง
คือรู้จัก
ตื่นเองแม่
เอ้ย
จากว่าพ่อกับแม่สิไป
ปานรู้
ละ เพชรเอ้ยพ่อยเอ้ย บ๊ายบาย อีหลาคือตื่น อย่าเมียกันเด้อมื้ออื่นมากับมา อื่นมือแม่กับย่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วหันยังนอนอยู่
เออ มันก็นอนแม่
นอนตื่น
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
นอน
เออ
นี่ล่ะจุบไป
ผู้ได้ขี่บ่ผู้ได้ขี่บ่
แม่ไปทำงานกันเด้อ
ทำงานก่อน หาหาเงินไปซื้อเป็นเปิ้ลอีหลาตัว
แม่ไปทำงาน
แม่นุ่มไปกันเด้อ
เอออัดสามเลยข้างหน้า
มาหับเขาออกจากรถ
เออ
ย่างเข้าไปในบ้านกับพี่บุ้มเอ้า
อ้าวจั่งใดจั่งตื่นหูเมียตื่นมาส่งพ่อกับแม่
เอามาติ
เออแม่แม่
โอ้ย มันก็นอนเดี๋ยวนี้แหม่
เออ มาส่งพ่อกับแม่ เอา
อ้าวมันก็ตื่นแต่มาส่งมานี่
จากเหลือมันตื่นเอง
คือรู้จัก
ตื่นเองแม่
เอ้ย
จากว่าพ่อกับแม่สิไป
ปานรู้
ละ เพชรเอ้ยพ่อยเอ้ย บ๊ายบาย อีหลาคือตื่น อย่าเมียกันเด้อมื้ออื่นมากับมา อื่นมือแม่กับย่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
แล้วหันยังนอนอยู่
เออ มันก็นอนแม่
นอนตื่น
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
นอน
เออ
นี่ล่ะจุบไป
ผู้ได้ขี่บ่ผู้ได้ขี่บ่
แม่ไปทำงานกันเด้อ
ทำงานก่อน หาหาเงินไปซื้อเป็นเปิ้ลอีหลาตัว
แม่ไปทำงาน
แม่นุ่มไปกันเด้อ
เอออัดสามเลยข้างหน้า